At this rate, I'm not gonna make it.
Almost there. Almost there.
Hold on, let me patch you up.
อ่ะขอบคุณมากขอบคุณมาก เยี่ยมไปเลย
Whew.
ผมว่าเราเอา Molotov มาดีกว่า เราลองเปลี่ยนมาใช้ Molotov มั่ง อ่ะ ไป เตรียมอะไรเรียบร้อยเตรียมเสร็จปุ๊บก็ไปกันเลย ไปกันอย่างรวดเร็ว เอาไป เอาไปหมด
Reloading! Reloading!
เฮ้ย เสียงมันคุ้นๆมันเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน นี่ตายแล้วนะ เสียงอะไรวะ ตัวอะไรอะ เฮ้ย ไอตัวใหญ่ มาไม่ได้หรอก มาไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันจะก้มอ่ะมันก้มไม่ได้ไงตัวมันใหญ่ ยิงฟรี ยิงฟรี ตาย ไหนไหน ตาย <laughs> ไปเลย เฮ้ยไอตัวลิ้นยาว ใช่ไหม นั่นน่ะนั่นน่ะ ใช่ ใช่ใช่ เรียบร้อย เฮ้ยออกไป เกะกะทางใคร hunter ผมบอกเลยผมจำรูปลักษณะไม่ได้สักตัว
There's a sight for sore eyes, huh? Looks like we're gonna make it, kids.
เฮ้ย ถึงแล้วแต่มัน ยืนอยู่ทำไม เราต้องลบมันออกไปนะครับโอ้ย ออกไปเลย เยอะจัด ออกมาไหม อันนี้ไม่ได้ไม่ใช่ Half-Life <laughs> ทุบกล่องแล้วมีของ drop ไหม <laughs> ไปดีว่า ไปติดต่อศูนย์ไม่ใช่ใช่แหละศูนย์ความช่วยเหลือ อันนี้คือไปไหนเนี่ย โอ้นี่ห้อง ปกติธรรมดา เอาอันนี้ก่อนแล้วก็ คนละนะคนละ
First aid here.
อันนี้อ๋อเรามีอยู่แล้วนี่หว่า ใช่เพื่อนฮิวเราเดี๋ยวเราฮิวเพื่อนก่อน
This'll help.
ฮิวให้คุณลุงนะครับ
Thanks. Sure.
อ่ะตอบ เออ
Help is on the way.
เขากำลังจะมานะครับ
I can't believe it.
กินไปก่อน มันจะได้ไม่ต้องพ่นอ้วกใส่เราไอตัวเมื่อกี้ ระเบิดไว้ เอาวางไว้ก่อน ไม่รีโหลด เฮ้ยเอาไว้ ไอ้ต้นตัวอะไรวะโอ้ย Smoker ไอ้ตัวลิ้นยาว เราจะอยู่ในนี้ เราอยู่ในนี้เลยใครวะอ๋อ Boomer เสียงคุ้นเสียงคุ้นระเบิดไป กาดยิงเลย เฮ้ยตัวอะไรข้างบนอ่ะ ไอตัวลิ้นยาวเหรอ ออกไปก่อนเพื่อนยิงหน่อยเอ้ยออกไป ไม่น่าใช่ เรียบร้อยยัง มายังอ่ะ มายัง กระสุนพร้อมเรียบร้อย เฮ้ย ไอตัวใหญ่ ไอตัวนี้ด้วย ไม่โอ้โหมากันหมด เจ้าคุณ ติดอันนี้ Hunter วะไม่ใช่เออใช่ถูกแล้ว อ่ะเราจะมาฆ่าไอตัวนี้กันโอ้ยมึงออกมาไม่ได้ดิเฮ้ยมุดได้ไง มุดได้ไงไม่ดี เออ มุดมามันมุดมาไม่ได้ ไหนเฮ้ยจะออกไปข้างนอกไม่ได้เพื่อน มายังอ่ะ เดี๋ยวยังไม่มา เฮ้ยใครวะ อ๋อ Smoker เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน กำลังเสริมยังไม่มา เราต้องใจเย็น เราต้องรักษาตัวเองปกป้องตัวเองไว้ออกไป กระสุน อายอย่างเยอะ ขวาไปก่อน ใครจะมาหือ สุมนะ หือแล้วโดนแบบอย่างเยอะ จะมาไหม มายัง มายังวะ ไม่ได้เปิดซับ เฮ้ยช่วยด้วย โอ้ขอบมากครับขอบมาก เอากูโดน <laughs> โดนอีก <laughs> ซ้ำซ้ำโดนโคตรสวยเลย ไอ้โอ้โห แม่งเอ้ย อะไรนักหนา ระเบิด ระเบิดเอาไว้ ดักไว้ก่อน กระสุน รีโหลด โหแล้วโดนหลายอย่างพร้อมกันตั้งตัวไม่ทันเลยเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยใครอะไรวะ เสร็จยังมายัง เฮ้ยด้านบนด้านบน ด้านบนเว้ย มันขึ้นด้านบน ไม่ กูจะ ไอ้กระสุน เฮ้ยแทงแทงแทงออกไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้เราต้องมาอยู่นี่ ไม่ออกไป เฮ้ย ตัวอะไรวะโอ้โห โอ้โห โคตรเยอะ เยอะเกินไปแล้ว โอ้ยเหนื่อย เล่นเกมนี้อย่างเดียวเลย มายังเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนอะ เสียงอยู่ไหนวะ ยิงไปหมดไม่สนอะไรละมาเร็ว มาแล้วมาแล้ว เอ้ยชิบหายตก อันนี้ เอ้ยรอเราด้วย โอ้ยยังเยอะไหนก่อนจะจบ เมื่อย โคตรนานเลยเล่น แค่นี้เราก็รอดแล้ว ไปสักที ผู้รอด ชีวิตหนีออกมาได้แล้วโอ้โหสละหาย เกมของวาวเป็นงี้ <laughs> จริงๆเรียบร้อยนะครับหมด No Mercy หมดเลยไหม ไม่น่ามีอะไรละ โอเคนะครับก็ จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ ด่านอะไรนะแคมเปญ No Mercy นะครับ <laughs> อย่างนานเลยผมเล่นทีโอ้โหโคตรเหนื่อยตายหลายรอบจริงนะครับแต่ที่เห็นนะน่าจะตัดไปบ้างนะ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับคลิปนี้BaBa Bestz บ๊ายบายครับผม <laughs> เหนื่อยจัด